เข้าเดือนกรกฎาคมกันแล้วนะคะ เรามาเช็คดวงกันหน่อยค่ะ ว่าคนแต่ละวันเกิดนะคะ ดวงเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ วันจันทร์นะคะ สิ่งที่เด่นจะเป็นในเรื่องของโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยจะประทานสิ่งดีๆมาให้คุณ แนะนำนะคะ การบูชาให้ไหว้พระศิวะในช่วงประมาณสองทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมเท่านั้นจะเป็นหนึ่งผลหนึ่งหวีก็แล้วแต่จุดธูปสิบหกดอกขอพรจากพระศิวะนะคะ มองให้เห็นพระจันทร์นะคะ ขอในเรื่องที่คุณอยากได้สองเรื่องนะคะ เรื่องแรกค่ะปาฏิหาริย์มหัศจรรย์การหมดหนี้ อย่างที่สองคือได้งานที่ดีขึ้นได้ตำแหน่งอย่างรวดเร็ว เรื่องนึงที่อยากแนะนำนะคะ ใครที่ทำธุรกิจขอให้มีลูกค้าเข้ามาเพิ่ม ลองขอพรแบบนี้ดูนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ แนะนำนะคะ ให้คนวันจันทร์นะคะ หาแหวนนะคะ ที่เป็นแหวนเงินนะ ใส่ที่นิ้วชี้ข้างซ้ายนะคะ ขอให้เป็นทรงแบนก็จะช่วยเสริมดวงได้เยอะเลย คนที่เกิดวันอังคารนะคะ มีอะไรหลาย ๆ อย่างดีๆ เข้ามาเยอะนะคะ แต่แลกกับความขยันแล้วก็สุขภาพ มันเข้ามาแบบตุ้มตามทีเดียว มีงานมีธุรกิจมีโปรเจกต์มาให้คุณเลือก สี่ห้า อย่าง ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยคุณจะต้องสละเวลานอน สละเวลาในการใช้ชีวิตโฟกัสกับเรื่องงานแล้วคว้าโอกาสให้ได้นะคะ เป็นโอกาสที่คุ้มมากๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ไปแนะนำนะคะ ให้ไหว้พระพิฆเนศพระกฤษณะนะคะ จุดธูปสิบหกดอก ถวายเครื่องดื่มชูกำลังบุหรี่หนึ่งซอง จะช่วยเสริมในเรื่องของสุขภาพการงานการเงินแล้วที่สำคัญ บางทีเราทำงานเราทำด้วยตัวคนเดียวไม่ได้ เราจะต้องมีผู้ร่วมงานมีบริวารที่ดีนะคะ ให้ขอเรื่องนี้โดยตรง คนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ สิ่งแรกนะคะที่อยากให้ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ก็คือในเรื่องของการเจ็บบริเวณหน้าอก ให้ระวังในเรื่องของกรดไหลย้อน พวกเส้นเลือดหัวใจนะคะ หรือว่ามีเรื่องของเส้นเลือดหัวใจที่มีอาการอุดตันหรือตีบส่วนใครที่เช็คแล้วยังไม่เจอเรื่องแบบนี้ แต่มีเกณฑ์ในเรื่องของคุณไสยอะไรก็แล้วแต่นะคะ อยากให้สวดมนต์นะคะคาถาท่านยมนะคะเก้าจบนะคะ เพื่อขอในเรื่องของความเป็นสิริมงคล ให้ท่านช่วยดูแลในเรื่องของสุขภาพนะคะ สิ่งที่มองไม่เห็นแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรที่เข้ามาทำร้ายนะคะ ถ้าคุณเกิดวันพุธกลางวันแล้วเป็นปีชงในปีนี้นะคะ คุณจะต้องทำบุญเยอะๆ แนะนำให้สวดคาถากรณียเมตตาสูตรแล้วตามด้วยพาหุง แล้วก็กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณ บางคนถ้าโดนของนะคะ จะมีความรู้สึกว่าเงินหายลูกค้าหายแก้ตามที่ปายบอกเนี่ยจะแก้ได้ถือว่าครอบคลุมมากขึ้น แล้วก็คนที่เกิดวันพุธกลางคืน อยากให้ดูแลตัวเองมากๆในเรื่องของความรัก มีมากกว่าหนึ่งหรืออาจจะมีมากกว่าสองระวังอยากให้เคลียร์ให้ดีนะคะ ตัดได้ก็ตัดจะมีเหตุจากเรื่องของความรักทำให้เสียใจที่สำคัญระวังเรื่องของเสียชื่อเสียงด้วย คนเกิดวันพุธกลางคืนนะคะปายแนะนำให้ไหว้พระพรหมหรือพระอินทร์ในช่วงเย็นนะคะ ตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปจุดธูปนะคะ สีดำทั้งหมดสิบหกดอกหรือสามสิบหก ดอกคาถาลองเปิดตามอินเทอร์เน็ตดูนะคะสวดสี่จบป้องกันอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนให้เอาหลอดไฟทั้งหมดเก้าหลอดเอาไปถวายที่วัดนะคะหรือสถานที่ที่มีการปฏิบัติธรรมมีเสียงสวดมนต์นะคะเรื่องพวกนี้จะดีขึ้นต่อมาค่ะคนที่เกิดวันพฤหัสยานพาหนะนะคะทุกประเภทที่มีสีน้ำตาลสีอิฐสีแดงก็สีบรอนทองแล้วมีทะเบียนเลขสี่เลขหกหรือเลขเจ็ดอยู่ในหมายเลขทะเบียนอยากให้ไหว้แม่ย่านางรถเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่ว่าคุณจะเอาไปจอดทับกับสถานที่ที่มีคนเขาเคยเสียชีวิตแนะนำหลีกเลี่ยงนะคะก็คือให้ไปจอดรถกลางแดดห้ามไปจอดใต้ต้นไม้ใหญ่ห้ามไปจอดใต้อาคารที่มืดๆล้างๆเปลี่ยวๆนะคะแค่นี้คุณก็ปลอดภัยแล้วนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสสุขภาพบริเวณช่องปากนะคะไม่ว่าจะเป็นฟันหรือว่าเส้นประสาทฟันอะไรก็แล้วแต่นะคะรีบรักษาก่อนนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะปายอยากให้ไหว้พระพุทธเจ้าปางเสวยสุขก็คือปางวันอังคารตรงนี้นะคะให้ขอในเรื่องของความสุขสบายความปลอดภัยจากอุบัติเหตุเอาดอกบัวตามจำนวนวันเกิดของตัวเองจะพับหรือไม่พับก็ได้นะคะแล้วก็เอาไปถวายขอพรได้เลยค่ะต่อมานะคะคนที่เกิดวันศุกร์ปีดังนี้นะคะปีมะแม่ปีมะเสงปีวอกปีฉลูให้ระวังในเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะกระดูกที่ไม่ใช่ข้อใหญ่แสดงว่าเป็นข้อนิ้วแล้วก็พวกฟันทั้งหลายมีเกณฑ์ใส่เฝือกได้นะสำหรับคนที่เกิดสี่ปีแนะนำนะคะให้ไหว้พระแม่กวนอิมท่านจะช่วยปกป้องคุ้มครองคุณในเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นที่ทำให้คุณจะต้องเจ็บตัวง่ายๆก็อยากให้ดูแลในเรื่องของอาหารการกินโดยเฉพาะปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคเกาต์นะคะนี้อันตรายนิดหนึ่งต่อมาค่ะคนที่เกิดวันศุกร์แล้วไม่ใช่สี่ปีที่ไปแนะนำไปเมื่อกี้มีเรื่องของการประชุมการพูดคุยหรือการที่จะต้องติดต่อค้าขายกับคนที่เป็นต่างชาติต่างภาษาถ้าสมมติคุณพูดภาคกลางแล้วเขาก็พูดภาษาใต้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ถือว่าต่างถิ่นต่างภาษาแล้วนะคะยิ้มเข้าไว้อย่างหงุดหงิดมีผลกระทบค่อนข้างเยอะนะคะในเรื่องของการงานหรือการเจรจาอะไรสักอย่างเพื่อเก็บผลประโยชน์เอาไว้ใช้ในอนาคตแนะนำนะคะให้คนเกิดวันศุกร์ไหว้พระปางนาคปรกเพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยปกป้องคุ้มครองคุณทั่วทุกสารทิศก็สวดมนต์บทกรณียเมตตาสูตรบ่อยๆนะคะตรงนี้ก็ช่วยได้ค่ะต่อมาค่ะคนที่เกิดวันเสาร์ให้ระวังนิดนึงนะคะช่วงเวลาวันจันทร์ตั้งแต่ห้าโมงเย็นสี่สิบห้านะคะจนถึงสามทุ่มยี่สิบห้านาทีใครขับรถแล้วชอบหลับในนะคะมักจะเกิดเหตุบริเวณช่วงเวลานี้ถ้าคุณได้ยินเสียงจิ้งจกทักได้ยินเสียงเคาะประตูเสียงอะไร หล่นร่วงอะไรแปลกๆห้ามทักเด็ดขาดนะคะเดี๋ยวของเข้าตัวนะอันนี้ต้องเก็บเงียบๆไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นช่วงเวลาที่ปายบอกไม่เหมาะกับการลงทุนใครที่จะซื้อหุ้นหรือตัดสินใจซื้ออะไรก็แล้วแต่อย่าไปกดยืนยันในช่วงเวลาที่ปายบอกมีสิทธิ์วันล่วงเห็นเห็นคาตากันเลยแนะนำว่าให้คนเกิดวันเสาร์นะคะหาลูกแก้วนะคะที่เป็นสีใสๆวางไว้ที่หิ้งพระเอาน้ำราดใส่ถ้วยนะคะเอาถ้วยไปเทกรวดน้ำพยายามราดน้ำลงที่ลูกแก้วบ่อยๆขอพรจากพระประธานที่บ้านของตัวเองนะคะสวดมนต์บทยอดพระกันไตรปิฎกเรื่องของการเงินการงานแล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยจะหายไปเงินจะดีขึ้นปัญหาในเรื่องของหนี้สินจะคุยได้ต่อมาคนที่เกิดวันอาทิตย์ให้หลีกเลี่ยงนะคะสีเหลืองสีแสดสีครีมสีแดงมีเกณฑ์จะมีอุบัติเหตุหลีกเลี่ยงแค่ไม่ใส่เสื้อสีนั้นแล้วก็ไม่ประมาทแค่นี้คุณก็ปลอดภัยแล้วนะคะใครที่ชอบทานอะไรที่มีลักษณะเป็นเม็ดเช่นถั่วลูกอมเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะมันกำลังจะเกิดโรคอะไรชนิดหนึ่งในตัวคุณแล้วนะคะควรที่จะไปตรวจเราแพ้อะไรบ้างนะคะอยู่ดีๆคุณก็แพ้ในสิ่งที่คุณไม่เคยแพ้แล้วคุณก็ยังจะทานแบบนั้นต่อไปทำให้ร่างกายเนี่ยมีอาการป่วยต่อไปเรื่อยๆอันนี้ถือว่าทำให้ดวงของตัวเองเนี่ยพังแนะนำคนเกิดวันอาทิตย์นะคะให้ไหว้เจ้าที่ที่บ้านนะคะตายายจุดธูปห้าดอกนะคะศาลพระภูมิจุดธูปเก้าดอกนะคะหรือว่าหกดอกก็ได้นะคะถวายบายศรีปักชามบ่อยๆนะคะแล้วก็ขอให้ท่านเนี่ยคุ้มครองตัวคุณแล้วก็คนในบ้านให้มีโชคดีให้มีโชคลาภเงินทองนะคะแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆอยู่ในบ้านอะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะ